ยาต่อไขมันรุนแรง
อืม ครับผม
เมื่อกี้เราพูดถึงว่าถ้ามีการปะปนของพวกถั่วต่างๆโดยเฉพาะนี่ถั่วเปลือกแข็ง ถั่วเปลือกแข็งที่เรามักจะมาใส่ในจานสลัดก็จะมีอะไรอัลมอนด์เม็ดมะม่วงหิมพานต์แมคคาเดเมียวอลนัทถั่วลิสง อันนี้ไม่ได้นะฮะถ้าคุณจะกินน้ำสลัด three oil ไม่ได้ นะฮะต้องระวังนะฮะโดยเฉพาะซื้อเข้ามาแล้วมันเสียดายเขาก็หยอดหยอดอะไรมาไม่รู้เต็มไปหมดเลย หรือบางคนเขาก็ใส่เนี่ยถั่วเมล็ดแห้งมา มีอะไรมีลูกเดือยมีถั่วเขียวถั่วแดงถั่วแดงหลวงถั่วขาวบ้างถั่วดำบ้างถั่วลูกไก่บ้างนะฮะ ก็เหมือนกันไม่ได้ นะฮะ ถั่วคือถั่วคือคาร์บนะฮะเนี่ย หรือแม้จะเป็นแป้งเชิงซ้อนที่ดีๆแต่มันติดมาในมื้อแรกอ่ะนะฮะ นะ แล้ว เราต้องการไอ้คลีนคีโตนแบบดีๆอย่างเงี้ยนะก็มันก็ไม่ได้นะบางคนก็มีอะไรมันเทศมันม่วงมันญี่ปุ่นนะฮะเออ บางคนก็มีอะไรถั่วดำข้าวโอ๊ต อ่าเกาลัดเม็ดบัวอะไรเงี้ย ไม่ได้ไม่ได้เนาะ มีอะไรอีกนะฮะก็มีกลุ่มผักหัว นะ นะผักหัวนะฮะเนี่ย ก็ต้องระวังนะฮะอย่างผักใบเนี่ยนะ ผักใบในมื้อแรกเนี่ยมันไม่นับพลังงานเราไม่นับคาร์บนะถ้าเป็นใบผักต่างๆเนี่ยโอเคได้นะแต่ถ้าผักหัวก็แบบที่บอกไปเมื่อกี้นี้นะฮะเนี่ย ถ้ากลุ่มผักหัวเนี่ยนะฮะนะ ผักหัวในส่วนที่จะเป็นปัญหา นะโดยเฉพาะการกินในมื้อแรกเนี่ยนะ ก็คือผักหัวส่วนที่เป็นหัวผักนะเป็นหัวหัวมันนะนะฮะนะจะเป็นก้อนๆนะรากของมันหรือลำต้น นะฮะพวกนี้ไม่สมควรนัก ที่จะมากินกับน้ำสลัด three oil ในมื้อแรกนะฮะนะเอาไปไว้รวบยอดในมื้อเย็นจะดีกว่านะแต่ถ้าจะกินผักหัวในมื้อแรกขอให้เป็นส่วนยอดอ่อนดอกฝักก้านนะนะหรือว่า ลำต้นแบบ เล็กๆอ่ะนะฮะอันนี้ได้ นะอันนี้เป็นเรื่องผักหัว
อย่างมะมะเขือเทศนี่ได้ไหมฮะอาจารย์
เออมะเขือเทศมะเขือเทศได้ฮะมะเขือเทศเป็นผักใบนะฮะแตงกวาเป็นผักใบ นะ
มะเขือเทศดิบนะฮะ
มะเขือเทศดิบได้ฮะได้นะ นะ พวกนี้ได้นะแต่ก็ไม่ต้องไปใส่เยอะนะฮะ นะแล้วใส่พอแต่งรสนะ อันนี้คือ hidden carb นะฮะนะ เนี่ย ผักหัวบอกไปแล้วนะฮะสิ่งปรุงแต่งอะไรต่างๆนะ พวก ถั่วต่างๆนะนะเนี่ย carb แฝงเร้นนะ hidden carb hidden carb ก็เป็นแบบที่ ดรเบคบอกไปนะฮะ ตับวัว ตับวัวเนี่ย ไม่น่าจะได้นะฮะอันนี้มี carb แต่ถ้าเป็นตับตับไก่ได้ตับหมูพอได้ไม่ต้องเยอะนะฮะแต่พวกเครื่องในพวกนี้ก็เอาไปกินมื้อเย็นจะดีกว่า นะฮะ พวก sausage นะฮะ deli meat เบคอนอันนี้ไม่ได้นะนะพวกนี้ค่อนข้างเป็น processed นะฮะ แล้วก็พวกหอยนะ พวกหอยปลาหมึกนะฮะไม่ค่อยแนะนำแต่กุ้ง อ่าพอได้นะ กุ้งตัวเล็กๆอ่ะคือกุ้ง อ่าปูปูไม่ได้ฮะปูไม่ได้ พวกหอยพวกปลาหมึกนะ อ่า เนี่ย crab เนี่ยปูนะฮะนะแต่นี่น่าจะหมายถึงปูอัด นะ imitation crab เนี่ยปูอัดปูอัดคือปลานะฮะคือปลาแต่มันแปรรูปอ่ะ มันแปรรูปเป็นเป็นเนื้อปลา นะ แล้วก็พวก
ถ้าปลาธรรมชาตินี่ได้ไหมฮะหรือว่าแล้วแต่ชนิดปลาว่าไขมันมากน้อย
อ๋อใช่ปลาตัวใหญ่ๆอ่ะได้ นะฮะปลาแซลมอนตัวใหญ่
อย่างแซลมอนอย่างนี้น่าจะได้ไหมฮะเพราะเพราะว่ามีไขมันพอสมควร
ใช่ นะ แต่ปลาเนื้อขาวไม่ค่อยอ่ะเอาไว้มื้อเย็นปลาเนื้อขาว นะ
ครับผม
แล้วก็พวกสารทดแทนความหวานต่างๆพวกนี้นะฮะนะ เทอริยากิซอสนะฮะซอสพวกนี้ก็มีแป้งนะมี carb นะ แล้วก็พวกอะไรอันนี้ก็เป็นเป็นเออ ก็เป็น maltitol เป็น sorbitol อะไรอย่างนี้ไม่ได้อยู่แล้วนะฮะนะ แล้วก็พวกยาบางอย่างนะที่กินในมื้อแรกนะอย่างยาแก้ไอลูกอมนะฮะ
อืมครับผม
อันนี้ เออ อันนี้เบอร์เก้านี่ อักษรย่ออะไรเขาไม่รู้ เหมือนกับความคิดเห็นของเขาอะนะฮะ ก็จบ part แรกไปแล้วนะ เหล่านี้เนทพอเข้าใจ